เอาครับประกาศ
แล้วก็ยกเตะมุม
ลงสนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อยู่เข้ามือผู้รักษาประตูเด่นทีม
แล้วก็จะออกบอลประเร็วทีเดียวสำหรับทางด้านเด่นทีมที่เจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์ดึงรอเพื่อนครับซ้ายเบียร์บอลรับเขาวิ่งทำทางไปแล้วแล้วเจ้าแบงค์ครับระเบียงบอลขึ้นมาแล้วก็เป็นทางด้านของ
แต่
พี่ชัยครับเซ็นเตอร์แบ็คครับเก็บบอลไว้ พี่ชัยครับถือมาสั้นๆกับทางด้านหมายเลข 5ออกบอลมาที่เจ้าแบงค์ครับ แบงค์มาที่อมรรัตน์ บอลรัตได้ที่กับแบงค์อีกครั้งนึงครับเจ้าแบงค์นี่เพลย์เมเกอร์แดนกลางครับอมรรัตน์ดึงบอลขึ้นมาให้กับทางด้านของหมายเลข 3แล้วเล่นมาทางด้าน พี่ชัยครับ พี่ชัย เจ้าแบงค์ครับขวาไปเพื่อนทำทางอยู่แล้วก็จ่ายตัดมาจังหวะนี้ครับอนุสรณ์จะมาสกัดไว้ได้แล้วก็สกัดออกไปยาวๆเลยของทางด้าน แหมมะขามเองครับหมายเลข 9นี่เป็นด้าน อิทธิพลแตงโสภา ทุบเข้าไป จักรพันธ์ครับจักรพันธ์เล่นมาทางด้านพิชัย ครับออกมาที่เจ้าแบงค์ เจ้าแบงค์ครับก็หาเพื่อนอยู่ก็ยังคืนยังตั้งยังเซตบอลกันอยู่ครับทางด้านเด่นทีม โดนขึ้นดับไปอยู่1-0ครับเด่นทีมออกมาที่เจ้าแบงค์ครับแบงค์ดึงครับ ทางด้านวันนี้มะขามเองก็ยืนรับกันแน่นละสดทุกตัวมะขามเองมาแล้วลำเลียงมาแล้วไอ้ตัวเล็กหมายเลข 9แล้วเอียงลงนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับ เทประตูขึ้นมาทางด้านเด่นทีมบอลมาที่ทางด้านจักรพันธ์ เล่นมาที่เจ้าแบงค์ครับ ถ่ายบอลมาตรงกลางขวาที่อมรรัตน์เล่นกับทางด้านหมายเลข 5ครับจะแตะหลบหรือเปล่าแล้วลูกนี้แล้วยังไงอนุสรณ์ปล่อยไปพลาดเลยแถว2ปีจังหวะนี้โหยังได้อยู่ครับแม่เข้าบอลแม่นครับ ของทางด้าน นะครับเองครับหมายเลข 9ครับโยกบอลคืนกลับมาจังหวะนี้จักรพันธ์จับบอลไม่ได้จักรพันธ์ดึงหลบแล้วยังไง11ของทางด้านโอ้โหมะขามเองครับยังจุดผู้โด่งๆมา38ครับไปแล้วก็ชากแล้วไปคนเดียวโดดๆครับ38ของด้านมะขามเองยิงไปไกลแล้วลูกนี้ โอ้โห
ร้อยครับ2-0
นะมึงยิงเข้าช่วยดีใจด้วยเขาจะถ่ายภาพเฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยยิงเข้าโดนก็โดนเมียด่าเลยนะ
หมายเลข38ครับจากมะขามเอ็น คนยิงชื่ออะไรครับคนยิงชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวประชมเกมในสนามก็ต่อครับทางด้านลุงสอนครับสกัดออกด้านข้างไป
เป็นลูกทุ่มของเด่นทีมครับโดนสกัดมาครับ รู้สึกว่ากองอำนวยการจะมีปัญหากันตลอดนะครับเมื่อกี้
แล้วยัง
ส่องไกลครับโอ้โหจะช็อกครับเมื่อกี้โอ้โหคนซ้ำ
ชมเกมในสนามก็ต่อครับหลังจากที่เถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง นะครับช่างภาพกับคนบรรยายครับ สักพักเดี๋ยวมีต่อยกัน
เท่าไหร่แล้ว
ครับ บอลอยู่ในการครอบครองของเด่นทีม ส่งมาให้เบอร์14เบอร์14ส่งให้เบอร์5เบิร์นไปให้เบอร์3ครับ ตอนนี้บอลกำลังถ่ายกันไปถ่ายกันมานะครับของเด่นทีม
บอล
ไม่มีเพื่อนเติมครับออกหลังไป
เตะประตูขึ้นมาครับของทางด้าน บางขามเอ็น บางขามเอ็นครับโดยกัปตันทีมหมายเลข2ครับอนุสรณ์ ทีมบอลไปให้รัฐศาสตร์ไพศาลครับผู้รักษาประตูรัฐศาสตร์จ่ายบอลมาทางกราบขวาจังหวะนี้ครับปีบอลระยางกันยาวๆแล้วก็หมายเลข7ครับทางด้าน7ครับเบอร์พิชัย ยัง จ่ายบอลคืนมาได้ครับให้ที่อมรรัตน์แล้วก็ดึงบอลกลับมาแล้วก็เป็นทางด้านหมายเลข9ครับอิทธิพลมีเพื่อนรออยู่อิทธิพลแล้วจ่ายมาให้ทางด้านหมายเลข7ครับจิรเวชคืนกลับมาอิทธิพลลูกนี้ครับผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อไปถือว่าเป็นลูกได้เปรียบบอลที่อนุสรณ์ เล่นมาสั้นๆกับเจ้า88ครับทางด้าน ปฏิพลครับโยกมาไกลๆก็ ออกด้านหลังไป ครับแล้วก็ตั้งเขตประตูขึ้นมา ออกบอลมาที่จักรพันธ์ครับหมายเลข3เล่นบอลมาสั้นๆครับแดนกลางครับหมายเลข5ของทางด้านเด่นทีมก็ยังดึงยังแล้วฝุ่นตลบกันอยู่แล้วก็ฟาวล์ เปิดขึ้นมาครับโดยทางด้านพิชัย ครับกัปตันทีมของพิชัยออกบอลมาที่เจ้าแบงค์ครับแบงค์คืนบอลกลับมาก็โยกมาแดนหน้าครับทางด้านหมายเลข20ทิ้งจนแล้วก็ยังไงลูกนี้ โอ้โหเทวราชจริงอะไรวะเนี่ยลงทุกไปแล้วเทวราช
สุดยอดโอ้โหมองตะวันครับตะวันส่งตาครับเมื่อกี้
แล้วก็ลูกนี้ก็เอาบอลรัดครับเก็บบอลไว้ได้ไหมปล่อยออกด้านข้างไป บอลรัดครับทุ่มมาให้เจ้าแบงค์ครับแบงค์เลยกับอมรรัตน์อมรรัตน์ยกมาให้แบงค์แบงค์แบงค์ยังบังลูกนี้โดนลวงมาแล้วก็ฟาวล์ เปิดฟรีคิกขึ้นไปครับ ยกบอลขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็โอ้โห
หน้าต่าง
โอ้โหไม่ได้ครับเทวราชอีกแล้วโอ้โห
โอ้โหสองจังหวะติดๆเลยครับสำหรับผู้เล่นเด่นทีม
โอ้โหฮะ
โอ้ต้องยกมือขอโทษขอโพยเพื่อนเลยครับเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับทางด้านของมะขามเอ็นนี่ขึ้นนำอยู่ครับมาที่ทางด้าน88ครับอดิพลคืนมาเล่นกับเพื่อนครับบอลที่ปฏิพลอีกครั้งนึงแล้วจ่ายไปลูกนี้ก็ไปทันครับทางด้านของ หมายเลข11นะครับปาโมด
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเสื้อนะครับใครสนใจที่อาจจะซื้อเสื้อรวมเพื่อนนะครับก็มีไซส์ให้เลือกนะครับมีแต่
เริ่มการ ฮะ
2XL นะครับ
2X
XL นะครับแล้วก็เบอร์ M แล้วก็ไซส์ S แล้วก็ 2S นะครับก็สนใจนะครับมาร่วมทำบุญด้วยกันได้นะครับ
ฮะ
ติดต่อที่กองบัญชาการได้เลยนะครับสำหรับไซส์เสื้อ
ครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะขึ้นไป350แล้วครับรีบมาซื้อกันนะฮะแต่ตอนนี้เราขายราคา300แล้วบอลที่จักรพันธ์ครับจักรพันธ์คืนมาให้ทางด้านพิชัยมองหาผู้รักษาประตูแล้วคืนบอลกลับไปหาผู้รักษาประตูแล้วก็ติดผู้โด่งขึ้นมาจังหวะนี้เอาบอลเอาบอลลงได้สวยยาวไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับบอลที่เจ้าแบงค์เลยจังหวะนี้บังแล้วก็โอ้โหออกด้านข้างไป จะได้ทุ่มเข้าไปครับของด้าน มะขามเอ็นครับแม่สปอนเซอร์เนี่ยเสียบพริกนี่ขึ้นเต็มหน้าอกหลาเลยออก300ครับสกินนะฮะออกค่าสกินอย่างเดียวไม่มีอะไรมาก
ค่าแก่บล็อก300
นะฮะไอ้จับมันแข็งลั่นเลยไง แล้วก็ยังบังครับทางด้านของแล้วก็ทางไหนอมรรัตน์แล้วโดนฉกไปจังหวะนี้แต่ก็ยังได้อยู่จะได้ทุ่มเข้าไป ว่าในช่วงท้ายๆของครึ่งเวลาแรกแล้วสำหรับ คู่ที่2ของรายการในวันนี้ครับอาจจะช้านิดช้าหน่อยต้องขออภัยกันไปด้วย ทางด้านพิชัยครับพิชัยดึงได้สวยครับจังหวะนี้จ่ายบอลครับซ้ายมีทางเพื่อนรออยู่ทางด้านหมายเลข3ครับจักรพันธ์ครับมาแล้วครับจักรพันธ์มองหาเพื่อนอยู่ขวาก็มีอมรรัตน์ที่ทำทางเรียกอยู่ครับจักรพันธ์ไม่จ่ายคืนมาให้พิชัย ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับพิชัยครับหยอดไปยกไปลูกนี้ยังไงมาเลยครับแล้วก็โดนสกัดออกไปครับลูกนี้ ลูกนี้มันโดนทีบออกไปครับถ้าเอาหน้าเสือเข้ามานิดนึง
เรียบร้อย
นะ
12 ตุ่มเต็มเลย
น่าจะกระพือ นะฮะ แต่ลูกชกเอาขึ้นไปของทางด้าน เด่นทีมยกไปครับมอลัดแล้วแถวสองตัวเองโอ้โห ใจเย็นเกิน โอ้โห แล้วก็จะ โอ้โหลูกนี้ฟาวครับอันนี้เขาเรียกว่าฟาวแน่
ได้ครับกรรมการเป่าพร้อมกันเลยครับสองท่าน
เป่าโดยไม่ได้นัดกันครับสองคน อ๋อเห็นพร้อมกัน อ๋อเห็นเหมือนกันเหลี่ยมมันเห็นพร้อมกันแล้วยกบอลขึ้นมาครับพี่ชัยมงชงให้อมรรัตน์จะควบไปแล้วแล้วก็จะมีทางด้านครับปฏิพลนั่งเข้ามาไปแล้วแล้วไปไหลซ้ายมีทางด้านแถวแฟนอยู่ไม่จ่ายได้ดิโอ้โห โอ้โห
Super save ให้เห็นด้วยครับพี่ดี
อะไรกันวะเนี่ยเด่นทีม
โอ้โห
ยังไม่ได้โอ้โหแล้วก็ทำโตโต้กลับหรือเปล่าทางด้านครับของมะขามเอ็นบอลมาถึงทางด้านประโมทที่รอเข้าไปให้เพื่อนครับประโมทครับระเบียงบอลขึ้นมาจ่ายไปทางซ้ายมาทางด้านหมายเลข
ได้
9ครับอิทธิพลครับระเบียงบอลขึ้นมาอิทธิพลจ่ายแล้วโอ้โหลูกนี้จะให้แม่ยังไม่ได้ครับจะจ่ายให้จีรเวชลูกนี้ยังไม่ได้ครับแล้วก็เป็นทางด้านเด่นทีมโดยทางด้านอมรรัตน์ครับจ่ายมาในแดนกลางหมายเลข 5จ่ายมาทางด้านพิชัยครับตั้งเกมกันใหม่ของทางด้านเด่นทีมบอกหาเพื่อนแล้วพิชัยรอเพื่อนประตูพิชัยรอเพื่อนมาเติมอยู่ออกบอลมาทางด้านที่ทางด้าน13ครับเจ้าแบงค์เล่นมาสั้นๆแล้วก็ยกบอลขึ้นไปจังหวะนี้อนุสรณ์ลงสกัดไม่ได้บอลไปทางด้าน12ครับทันไหม วันลิทรครับ แล้วก็หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านครับ